สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะอาทิตย์นี้เด็กๆกลับมาพบกับครูหญิงค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้กับครูแนนกันไปแล้วใช่ไหมคะอาทิตย์นี้กลับมาพบกับครูหญิงนะคะเด็กๆเด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษค่ะเรื่องประเภทของขยะนั่นเองนะคะเด็กๆแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นวันนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าวันอะไรวันจันทร์นั่นเองค่ะวันจันทร์สีอะไรคะเด็กๆคนไหนจำได้บ้างเอ่ยวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองนะคะสีเหมือนเสื้อครูหญิงเลยค่ะเด็กๆวันจันทร์สีเหลืองพูดว่า yellow นะคะ yellow สีเหลืองค่ะวันจันทร์นั่นเองนะคะวันนี้ครูหญิงจะมาสอนภาษาอังกฤษคำว่า banana กล้วยค่ะกล้วยของเราก็มีสีอะไรคะมีทั้งสีเขียวตอนที่ยังดิบๆอยู่ใช่ไหมคะแล้วถ้าสุกแล้วจะเป็นสีอะไรคะสี เด็กๆท่องตามครูหญิงนะคะ B A N A N A banana กล้วยค่ะเด็กๆคะเราได้ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันไปแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังที่จะไปออกกำลังกายตามเสียงเพลงค่ะวันนี้ครูหญิงมีเพลงฮีโร่เก็บขยะมาให้เด็กๆได้ร้องได้เต้นออกกำลังกายไปพร้อมๆกับครูหญิงนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆโลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย กด love เลย
เด็กๆคะเราได้ไปท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเรียบร้อยแล้วคำว่า banana กล้วยนะคะ แล้วเราก็ได้ไปออกกำลังกายเคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงเพลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูหญิงจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษค่ะ เรื่องประเภทของขยะนะคะ เด็กๆยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าถังขยะของเรามีกี่สีและมีประเภทอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากทราบเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เราไปเรียนรู้ในเรื่องของประเภทของขยะกันเลย ขยะนะคะมีทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกัน ขยะแต่ละประเภทนะคะก็จะมีถังขยะเฉพาะของเขาเลยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆมีสีอะไรบ้าง โอ้โห มีทั้งสีเหลืองนะคะ สีฟ้า สีเขียว และสีแดง แล้วถังขยะแต่ละประเภทแต่ละสีนี้นะคะ จะเอาไว้ใส่ขยะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันที่สีแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ สีเขียว ถังขยะสีเขียวนะคะ ก็จะใส่ขยะจำพวกเศษอาหารนะคะ หรือว่าผักผลไม้นะคะ ที่เน่าที่เสียแล้วนะคะ ที่สามารถย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ใช้เวลาไม่นาน อ่า แล้วเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ก็คือเราจะนำไปหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะ สามารถนำไปใส่ต้นไม้นะคะ ใส่ผักพืชผลสวนครัวได้ ต่อไปนะคะ เป็นขยะประเภทที่สองก็คือ ขยะทั่วไปมีทั้งสี ใช่แล้วสีฟ้านะคะ หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง ถังขยะสีฟ้าหรือว่าขยะทั่วไปนี้นะคะ ก็จะนำขยะประเภทนะคะ เปลือกขนมซองขนมที่เด็กๆชอบทานนะคะ กล่องโฟม แก้วน้ำพลาสติก หรือจะเป็นฝาขวดน้ำนะคะ ซึ่งขยะประเภทนี้นะคะ จะใช้เวลาย่อยสลายเนี่ยนานมากเลยนะคะ แต่ก็มีบางอย่างนะคะที่สามารถนำไปผ่านเทคโนโลยีผลิตออกมาใหม่นะคะ แล้วก็กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ขยะรีไซเคิลมีทั้งขยะสี เหลืองถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะใส่ขยะประเภทลังกระดาษนะคะ หรือว่าจะเป็นกระป๋องนะคะ กระป๋องนมกระป๋องน้ำนะคะ ขวดแก้วนะคะ ขวดพลาสติก โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วขยะเหล่านี้นะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ การรีไซเคิลนะคะ ก็คือการเอาขยะเหล่านี้นะคะ ไปเข้ากระบวนการเพื่อที่จะแปรรูปออกมากลายเป็น อย่างอื่นนะคะ อย่างเช่น กล่องนมนะคะ ก็สามารถนำไปทำหลังคาได้ หรือว่าถุงพลาสติกนะคะ ก็สามารถทำเป็นบล็อกปูพื้นนะคะ ที่เป็นก้อนอิฐได้ หลอดเครื่องดื่มก็สามารถนำไปทำเป็นหมอนได้นะคะ หรือว่ารองเท้าที่เด็กๆเอาไปทิ้งเนี่ยแหละค่ะ ก็สามารถนำเอาไปแปรรูปกลายเป็นรองเท้าแตะได้ สามารถนำเอาขวดน้ำนะคะทำไปเป็นจีวรพระได้ โอ้โห เรียกได้ว่าหลายอย่างมากมายเลยนะคะ เด็กๆ และขยะประเภทสุดท้ายนะคะ ขยะอันตราย มีสีแดงนะคะ โอ้โห แถมยังมีรูปกะโหลกมาด้วย อ้าว อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นถ่านไฟฉาย ถ่านนาฬิกาต่างๆนะคะ หลอดไฟที่เสียแล้ว เข็มฉีดยา กรรไกร คัตเตอร์นะคะ ใบมีดต่างๆ หรือว่าจะเป็นไฟแช็ก ขยะเหล่านี้นะคะ จะต้องแยกให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มกันที่ถังขยะสีแรกคือสีเขียวนะคะ เป็นขยะเปียกเก่งมาก ถังขยะต่อไปนะคะ สีน้ำเงิน หรือว่าสีฟ้าเรียกว่า ขยะทั่วไปนะคะ ถังขยะสีต่อไปสีเหลือง เรียกว่าถังขยะ รีไซเคิลนะคะ และถังขยะสีสุดท้ายสีแดง เรียกว่าถังขยะ อันตราย โอ้โห เรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็แยกขยะนะคะ แต่ละประเภทให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้คนที่มาเก็บขยะจากบ้านเราไปเนี่ยไม่เกิดอันตรายนะคะ
เด็กๆได้ไปเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าถังขยะของเรามีกี่สีคะ สี่สีนั่นเองค่ะเด็กๆ สี่สีกันสีแรกนะคะคือสีเขียวค่ะ สีเขียวคือขยะเปียกนั่นเองนะคะ ใส่พวกผักผลไม้นะคะ เด็กๆสามารถย่อยสลายได้ง่ายนะคะ และสามารถนำไป ทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้ได้ด้วยนะคะ สีที่สองค่ะ สีฟ้านะคะเด็กๆ เช่นเปลือกขนมฝาขวดน้ำนะคะ แล้วก็สามารถย่อยสลายได้ยากนั่นเองค่ะ สีที่สามนะคะ สีเหลืองค่ะเด็กๆ ถังขยะรีไซเคิลนั่นเองนะคะ ใส่ถังกระดาษ ขวดแก้ว กระป๋องน้ำค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ก็คือเราสามารถเอาไปรีไซเคิลใหม่ได้นั่นเองนะคะ สีที่สี่นะคะเด็กๆ สีแดงค่ะ จะมีรูปหัวกะโหลกไขว้ถูกไหมคะเด็กๆ เป็นถังขยะอันตรายนั่นเองนะคะ ถังขยะอันตรายของเราใส่อะไรได้บ้างคะ ใส่ถ่านไฟฉายค่ะ เข็มฉีดยา ไฟแช็กต่างๆนะคะ เด็กๆที่มีอันตราย เด็กๆคะ เราก็ได้ไปเรียนรู้กันจบแล้ว วันนี้ครูหญิงจะให้เด็กๆไปพบกับครูเล็กนะคะ ครูเล็กจะมีใบงานอะไรมาให้เด็กๆทำ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว ครูหญิงจะให้เด็กๆไปพบกับครูเล็กกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
พบกันเป็นวันแรกของสัปดาห์ค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์กับคุณครูค่ะ ในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กับคุณครูหญิงไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องประเภทของขยะ วันนี้ครูเล็กก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆทำเช่นเคยค่ะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพนี่นะคะ เด็กทิ้งขยะค่ะ ด้วยสีเทียน เห็นไหมคะครูเล็กระบายสีไปแล้ว นี่ขยะ เห็นไหมคะ ถังขยะ อันนี้นะคะ ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีได้เลยนะคะ ระบายให้สวยๆเลยนะคะ เห็นไหมคะครูเล็กระบายสวยไหมคะ ค่ะ ระบายสวยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องระบายให้สวยกว่าครูเล็กนะคะ ค่ะ ในเมื่อเด็กๆระบายเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเล็กขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย